ทีนี้มาถึงเรื่องงานนะงานเนี่ยภาษาอังกฤษมันเรียก work ใช่ไหมเวลาเราเขียนตัวย่อเราก็เขียนเป็น W หรือว่า W ตัวใหญ่นะครับ หน่วยของงานเนี่ยก็เป็นจูลหรือกิโลจูลในทางเทอร์โมนิยมใช้กิโลจูลเพราะว่ามันจะได้เขียนตัวเลขน้อยๆ เพราะว่า พลังงานในธรรมชาติที่เราจะเจอเนี่ยถ้าเราไปเขียนเป็นในหน่วยจูลนะ มันก็จะมีค่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอะไรเงี้ยเราก็จะเขียนตัวเลขเยอะไปหมด เราก็เลยเขียนเป็นกิโลจูลจะได้เขียนตัวเลขน้อยๆหน่อยนะครับ ที่เราเรียนมาจูลมันก็เป็นหน่วยของพลังงานถูกไหม ถัดไปก็จะมีสิ่งที่เรียกว่างานจำเพาะนะครับเวลาคุณเห็นคำว่าจำเพาะหรือว่าคุณเห็นคำว่า specific เนี่ย ก็ให้รู้ไว้ว่ามันคือค่าต่อหนึ่งหน่วยมวลนะครับคำว่าจำเพาะคือต่อหนึ่งหน่วยมวล โอเคนะ คำว่า specific หรือจำเพาะแปลว่าต่อหนึ่งหน่วยมวล ก็เวลาเราเขียนค่าจำเพาะเราจะเขียนเป็นตัวเล็กนะครับ มันก็เกิดจากงานที่เป็นกิโลจูลเนาะ เทียบกับมวลของสารทำงานที่อยู่ในระบบเป็นกิโลกรัมนะครับ งั้นงานจำเพาะเขียนเป็นตัวเล็กแบบนี้หน่วยก็จะเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม ถัดไปสิ่งที่คุณต้องรู้จักคือกำลังนะครับ กำลังภาษาฝรั่งเรียก power เนาะ power คืออะไร power ก็คืออัตราของงานเทียบกับเวลานะครับ สัญลักษณ์เราจะเขียนเป็น W dot นะครับ ก็จะเกิดจากงานที่เกิดขึ้นนะครับเทียบกับเวลาของกระบวนการคืองานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการเทียบกับงานเทียบกับเวลาที่เกิดขึ้นของกระบวนการนะครับ อันนี้คือตลอดเส้นทางแต่ถ้าเราจะวิเคราะห์เฉพาะช่วงสั้นๆ ทีละ step ทีละ step แบบที่เราคุยกันเมื่อกี้นะ เราก็เขียนเป็น del work by dt นะครับ สังเกตตัว del กับตัว d dot นะ มันความหมายมันคือเล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่า ตัวหนึ่งเขียนเป็น d dot แบบภาษาอังกฤษนะอีกตัวหนึ่งเขียนเป็น d dot ที่เป็น delta ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันมีความหมายของมันอยู่นะครับ ถ้าเป็นเดลต้าตัวนี้มันจะเหมือนกับว่าเป็น เดลต้าที่เป็นตัว d dot เนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นค่าที่ไม่ขึ้นกับทิศทาง นะส่วน del ที่เป็นกรีกเนี่ยเป็นค่าที่ขึ้นกับทิศทางขึ้นกับเส้นทางขึ้นกับกระบวนการนะครับ ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือตัว d dot ก็ใช้กับ ตัวเลขที่เป็นสเกลาร์ ส่วน del ตัวนี้ก็ใช้กับตัวเลขที่เป็นเวกเตอร์ โอเคไหมเวกเตอร์มันมีทิศทางใช่ไหมสเกลาร์ไม่ใช่ป่ะ ถูกไหม หน่วยมันออกมามันก็เลยเป็นกิโลจูลใช่ไหมต่อเวลาคือวินาทีใช่ไหมซึ่งกิโลจูลต่อวินาทีก็มีชื่อเรียกเฉพาะอีกอย่างว่ากิโลวัตต์ใช่ไหม โอเคไหม สังเกตวิธีเขียนด้วยนะครับ กิโลที่เป็น prefix เนี่ยก็เป็นตัวเล็กนะครับส่วนวัตต์ก็เป็น W ตัวใหญ่ นี่นะจูลเป็น W ตัวใหญ่ S วินาทีเป็นตัวเล็กอะไรเงี้ยคือพวกเนี้ย ใส่ใจเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะทำไมต้องใส่ใจรายละเอียดก็มันคุยภาษานี้กันทั้งโลกอ่ะมึงจะคุยกับเขาไหมล่ะ ถ้าจะคุยกับเขาก็ใช้ convention เดียวกับเขาอ่ะ โอเคนะ ฟังผมพูดไทยปนอังกฤษแล้วก็ จับความหมายของคำด้วยนะ โอเคนะ ว่าเวลาคุณไปคุยกับชาวโลกก็จะได้รู้ว่าเขาใช้คำไหนกันนะ เข้าใจไหมเนี่ย คือผมเป็นคนไม่พูดไทยคำอังกฤษคำนะครับเพราะผมเกลียด รู้สึกว่ามันดัดจริต คือมึงพูดไทยมึงก็พูดไทยให้รู้เรื่อง ถ้าจะพูดอังกฤษมึงก็พูดอังกฤษไปเลยอ่ะแต่ไอการพูดไทยคำอังกฤษคำแปลว่ามึงใช้ไม่ได้ดีทั้งสองภาษา นึกออกไหมอันนี้ทัศนคติส่วนตัวนะใครจะเป็นยังไงก็ ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบคนพูดไทยคำอังกฤษคำเพราะผมรู้สึกว่ามันพยายามกลบเกลื่อนปมด้อยอะไรบางอย่าง ประมาณนี้นะแต่ว่าในวิชาเรียนในห้องเรียนนะผมจะพูดไทยคำอังกฤษคำสลับสลับกันไปคุณจะได้คุ้นเคยนะเพราะว่าคุณไม่ควรจะตั้งเป้าว่าจะเป็นวิศวกรอยู่ในประเทศไทยอ่ะคุณควรจะเป็นวิศวกรที่เป็นสากลนะทำงานได้ทั่วโลกอ่ะ นะครับ อ่ะทีนี้แทรก คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าปริมาณกับอัตราด้วยนะคำว่าปริมาณนะครับหรือว่า quantity เนี่ยนะกับคำว่าอัตราหรือว่า rate เนี่ยนะมันต่างกันยังไงนะครับ คำว่าอัตราเนี่ยนิยามของมันก็คือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลานะครับยกตัวอย่างง่ายสุดก็คือความเร็ว ความเร็วเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของระยะทางเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา อย่างนี้เข้าใจไหม อย่างนี้เข้าใจไหม เข้าใจไหมเนี่ย ความเร็วเป็นอัตรานะเป็นอัตราของอะไรเป็นอัตราของการเปลี่ยนแปลงระยะทางเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา โอเคไหมตอนนี้ระยะทางเป็นปริมาณเนาะ ถ้าไปอีกขั้นหนึ่งเป็นอะไรครับไปอีกขั้นหนึ่งเป็นความเร่งใช่ไหม ความเร่งก็เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงนะความเร่งเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของอะไร อัตราการเปลี่ยนแปลงของความเร็ว เทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา โอเคไหมเวลาผ่านไปความเร็วเปลี่ยนยังไงเร็วขึ้นหรือช้าลง โอเคไหม จับ concept ได้ไหมเนี่ย concept นี้เป็น concept เดียวกับแคลคูลัสด้วยนะ โอเคนะครับ นิยามของ differentiate อ่ะนิยามของการ diff อ่ะมันคือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของปริมาณเทียบของปริมาณหนึ่งเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของอีกปริมาณหนึ่ง โอเคไหม อัตราแต่ว่าอัตราในของเราเนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงของปริมาณหนึ่งเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา โอเคไหมเวลาผ่านไปเนี่ยปริมาณหนึ่งเปลี่ยนแปลงยังไงเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นเยอะแค่ไหนเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นช้าลดลงลดลงเร็วแค่ไหนลดลง ช้าลดลงเร็วอะไรเงี้ยโอเคนะ เหมือนเดิมนะถ้าคุณเรียนแคลคูลัสไม่รู้เรื่องถามอาจารย์คนสอนแคลคูลัสอะไรเรียนไปทำไมครับ differentiate คืออะไรครับ อะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาพยายามจะตอบคุณก็เป็นโชคดีของคุณว่าคุณเจออาจารย์ที่ดี ถ้าคุณไปเจอคนที่แบบ มึงก็เรียนไปเถอะอะไรเงี้ยนะก็จำไปเถอะอะไรเงี้ยก็อันนั้นมึงก็โชคร้ายก็เดินมาถามผมก็ได้นะ ผมมันเป็นอาจารย์ใจดีนะครับพยายามจะอธิบาย ทีนี้ ในเรื่องของเราอะพลังงานอะหรือ energy เนี่ยมันเป็นปริมาณนะครับมันเป็น quantity ส่วนกำลังหรือ power เนี่ยมันเป็นอัตราโอเคนะมันเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของพลังงานเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของเวลา โอเคนะครับ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องรู้นะครับ